สวัสดีนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรละ มาเล่นแบบ Sonic Force ดีกว่า หลังจากที่ห่างหายไปนานกับไอ้เกมนี้นะครับ ก็คือแบบ เอาจริงมันไม่มีคอมเมนต์อะเพราะผมไม่เคยเล่นเกมนี้ ไม่สิ ผมไม่เคยเล่นเกมนี้ ผมไม่เคยอัดเกมนี้ลง แต่ที่แน่ๆก็คือผมไอ้นี่แล้ว อัปเดต อ้าวแมน Google Play เอ้ย หยุด Shut up เดี๋ยวไปอัปเดตใน Google Play ก็ได้ ผมมี Google Play ฮะ Sonic Force เกมวิ่งและแข่งรถ มันแข่งรถตรงไหนเพื่อน ออกมาน้องมาไปเลยฉันอยาก ไม่เอาฉันไม่ลบนี่ไม่อยากลบอ่ะ โอ้ไม่อัปเดตก็ได้ ถอดการติดตั้ง นั่งแหละสวยเลย ไอบริษัทเซกานี่มันแบบเอาแต่ใจจริงๆเลย นะ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ เอาง่ายๆก็คือหมดคำจะพูด ไม่ต้องติดตั้ง เลิกเล่น เลิกเล่นซะ เกมไร้คุณภาพ แล้วผมต้องจัดการยังไงเนี่ย ผมเป็น CEO อะ โอเคได้แล้ว เอามาน้องมาเบรกฉันยา ผมไม่รู้จะเล่นเกมอะไรให้พวกคุณดูอะ บ่นไปงั้นๆแหละ ก็คือเรื่องชีวิตประจำวันอะ ไม่รู้จะพูดอะไรละ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะพูดไปทำไมทั้งๆที่ไม่มีอะไรทำ ผมก็ไม่รู้ผมจะบ่นไปทำไมอ่ะ ก็คือแบบ <sighs> ชีวิตมันก็งี้แหละ พรุ่งนี้ผมไปเรียนนะครับนะ แต่มันก็เลิกเร็วแหละ 2:30 กว่าครูจะปล่อยก็ 3 โมง เพราะครูบ่นทุกอย่างเลย ผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบแบบการอยู่โรงเรียนนานๆอ่ะ ผมไม่ชอบอ่ะ มันเหมือนจะเป็นบ้าได้อ่ะ <laughs> ผมก็คือแบบถ้าครูคนไหนแบบปล่อยใช้อย่าไปขัดขืนเลยครู เอ้ยไม่ใช่ดิ อย่าไปขัดขืนเลยคุณ ไม่งั้นคุณก็จะได้ เอาจริงก็คือ ถ้าใครบ่นแบบ ถ้าคือแบบบ่นใจก็คืออย่าบ่นเลยดีกว่านะ ก็ครูเขาให้ความรู้เราอะแล้วเราจะไปบ่นทำไม แต่ก็มีแบบวิชาที่เราไม่ชอบมั่งอะไรแบบนี้มั่ง มันก็ธรรมดาคุณ นะ มันก็ธรรมดา เอาจริงมันไม่ต้องซีเรียสอะไรก็ได้นะคุณ เอาจริง แค่แบบ ยังไงอะ คิดคำไม่ออกอะ ก็คือแบบ ทนเลียไปเหอะคุณ เรียนแค่ ถ้าโรงเรียนใครเลิก5 โมงแบบทั้งเรียนพิเศษทั้งคนไม่ได้เรียนพิเศษก็สู้ๆนะคะนะ ผมก็ไม่ได้อยู่แบบนั้นอ่ะนะเดี๋ยวพอโรงเรียนผมมีถึงแค่ม.3แล้วพอผมจบม.3ผมก็จะไปเรียนต่อที่ไหนผมก็ยังไม่รู้เลย แต่ที่แน่ๆน่าจะแถวกรุงเทพอ่ะ ผมว่าอย่างนั้น ผมว่าอย่างนั้นคุณนะ ผมไม่อยากไปกินอาหารนะคุณจริงผมอยากทำคลิป YouTube มากกว่า ผมเป็นคนที่ไม่ชอบไปเกณฑ์ทหารมากๆ เอาง่ายๆก็คือเกลียดสุดๆ นั่นแหละนะ ก็ใครที่แบบไม่ชอบเกณฑ์ทหารแบบอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นก็ นั่นแหละคุณก็ทำก็คือแบบถ้าคุณเรียนไม่จบแล้วคุณ มันจะให้จับใบดำใบแดงใช่ไหมถ้าคุณได้ใบดำก็คือ คุณต้องไปบวชเป็นพระหรือไม่ก็รอดไปเลย แต่ถ้าคุณได้ใบแดงก็คือต้องไปเกณฑ์ทหารคุณ ก็คือผมไม่อยากไปเกณฑ์นั่นแหละ ใครๆก็ไม่อยากไป ใครจะอยากไปล่ะคุณใครจะอยากไปล่ะ ถ้าใครอยากไปก็ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่แค่มันจะแบบการฝึกมันก็ไม่ค่อย ผมก็ไม่ชอบเหมือนกันอ่ะ การกินอาหารอ่ะ ผมชอบแบบอยู่ชีวิตแบบเหมือนตอนเด็กๆที่แบบหาเงินจาก YouTube อะไรประมาณนั้นอ่ะ นะ ก็บ่นแค่นี้แหละ บาย